ในเมื่อปัจจุบันนี้แมนยูมันไม่มีกองหน้าที่ฝากฝังความหวังไว้ได้เนี่ยมันก็ต้องถึงเวลาแล้วครับที่ต้องมีความหวังใหม่เกิดขึ้นมาและนี่คือเรื่องราวของเจ้าหนุ่ม Leo Martin นะครับ กองหน้าจากชุดอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะขอก้าวเข้ามาจุดประกายความหวังของแฟนๆขึ้นมาอีกครั้ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ใหม่ของผมนะครับ FC25 นะครับ Player Career Mode นะครับ กับว่าที่ตำนาน กองหน้าเบอร์เก้าตัวใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาก็คือ Leo Martin นะครับ ซึ่งจะมาช่วยกอบกู้ ความสากกระเบือนะ ของกองหน้าแมนยูนะครับ มาเริ่มสร้างตัวละครกันเลยนะครับ ชื่อครับอย่างที่บอกไป Leo Martin นะครับ เบอร์ตรงนี้จะให้ใส่เป็นเบอร์เก้าสิบเก้าก่อนนะ เลขเบิร์นไปเลยนะครับคือแบบ เบอร์เก้าสองคนรวมกันอะไรเงี้ย ประเทศครับจะให้เป็น ฝรั่งเศส หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ หนุ่มหน้ามนคนฝรั่งเศสนะครับถ้าดีใจเอาเป็น เฟล็ก มาไง ส่วนสูงหกฟุตสองนิ้วน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดปอนด์นะครับ ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า เท้าหลักเท้าขวา สาย เราจะเล่นเป็น เมลริกนะครับ กองหน้ามันต้องแบบนี้แหละต้องทะเยอทะยานหน่อย มาครับ ซ้อมยิงกันก่อน ใส่โอ้โหใช้เสาเข้าโอเค รีบเอาแล้ว มาเริ่มที่เกมอุ่นเครื่องนัดแรกนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับโตริโน่นะครับ Leo Martin นะครับลงมาเดิมสนามนะครับลงมาแทนอเนโดการาโชนะครับ โบโน่จะเปิดฟรีคิกครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ ได้มงไหมไม่ได้นะครับ เก็บได้นะครับแมนยู ไปแล้วพอยลูนจังหวะนี้ยังไง ยิงเองติดเซฟนะครับ ยกมาลูกนี้ สกัดได้ครับแม็กโทมิเน่ให้มาที่มาติน มาตินดึงนิดนึงครับ เข้ากลางมาที่บูโน่ตวัดเร็วมาครับลูกชอ คืนมาที่ Leo Martin ครับ แทงไปลูกนี้หอยลูกไม่ได้นะครับ ไปโอ้โหแล้วหมดเวลาการแข่งขันนะครับ เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้ Leo Martin ยังไม่มีโอกาสได้ส่องเลยนะครับ โอ้เซ็งเลยนะครับ อุ่นเครื่องนัดที่สองนะครับพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ จะลงมาแทนโชโชเซ็กซี่นะครับสำหรับ Leo Martin มาดูนะครับว่าอีกเจ็ดนาทีนะครับกับ ประตูแรกของเขา จะเบิกสกอร์ได้หรือไม่ครับเกมนี้ แม็กโทมิเน่ ให้มาเขาเป็นเมนูครับบูโน่เบิร์นเร็วมาครับ ยก <laughs> ติดนะครับ มาเนอร์ ติด สวยมาร์ติเนส บอลยูซานโชครับ ซานโชยังไง คืนหลังไว้ครับ ชอ ให้มาจังหวะนี้ ดึงเข้ากลางยิงไปลูกนี้ติดเซฟโคเบลนะครับ โอ้โห ยิงตรงตัวไปหน่อยนะครับลูกนี้ สวย โอ้โห ได้อยู่ไม่ได้ เสียบไม่ <laughs> เออ สวยแล้วบูโน่โอ้โหไม่ทันนะครับ ได้อยู่ เมโนมาที่บูโน่ แทงมาลูกนี้สวยครับอันโตนี่ตกเข้ามา ไม่ทัน นิดเดียวครับ จบเกมนะครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ยังครับยังเบิร์สกอร์ตัวเองไม่ได้นะครับสำหรับ Leo Martin นะครับ โอ้โหเซ็งเลยนะครับ แต่ถือว่า ทำได้ดีกว่าเกมที่แล้วนะครับสำหรับนัดที่สอง ในเมื่อเป็นกองหน้านะครับ มันต้องทำประตูจาก ลูกจุดโทษได้สิวะ นี่ไง ในเมื่อยิง ธรรมดามันไม่ได้ครับเน้นจุดโทษไปก่อน โอเค สวยครับ มากันที่นัดที่สามนะครับ จะลงไปแทนอามัดเดียโลนะครับในตำแหน่งของกลางฝั่งขวานะครับ โอ้โหวนครบตำแหน่ง ครับ สกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับบาร์เซโลนาโหม่งมาลูกนี้โอ้ยโอ้โห เกือบใส่สกอร์แรกนะครับ เอา เปล่านะครับ เปิดมาลูกนี้บูโน่โหม่งเช็ดไป น้ำหนักไม่ได้นะครับ บูโน่ ซันโชครับ บูโน่ ให้มาโอเพนด้ายิงเองเลยลูกโอ้โห คมกริบครับ ออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ดูครับ ยิงไปลูกนี้ โอ้โห คมคมครับ เปิดมาลูกนี้แฟรงกี้เดยองครับ สวยครับมาติน เคี้ยวไว้ไม่พ้นนะครับ ยังอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับ สวยครับโอ้โหแล้วบังมิดเลย โอ้โห ไม่ได้นะครับ บี เฮ้ยให้มันยิงฟลันเตาะเลสยิงติดบล็อก ไปดิ เข้ากลางมาเลวนดอฟสกี้ครับ ไปดิอีกทีเลวนดอฟสกี้ลงลงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจากโรเบิร์ตเลวนดอฟสกี้ครับ เข้ากลางครับบูโน่ เมาส์ ซานโช ให้มาลูกนี้สวยโอเป็นดะยิงเลยสวยงามครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับขึ้นนำอีกครั้งนะครับจากโอเพนได้นะครับ โอ้โห ได้สิบนะเมื่อกี้ ดึงมาลูกนี้ครับแทงมา จับหนึ่งทีครับแล้วก็ยิงไหมครับโอ้โหสวยงามนะครับ มาดิ มาดิ เออ ไปแฮตทริกไปเพื่อนโอเพนได้ ยิงไปลูกนี้ ไม่ได้ครับเตอร์สเกนปัดออกไปได้นะครับลูกนี้ จานหมดเวลาเออ สวยงามครับเกมนี้ ชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับจากสองลูกของ ลุยส์โอเพนดานะครับ แล้วเราก็ได้เป็นหนึ่งแอสซิสต์นะครับเกมนี้ มาว่ะมาว่ะ พร้อมกับหนึ่งใบเหลืองด้วยนะ เรตติ้ง เจ็ดจุดสี่ นะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาครับ ดูกันที่ Community Shield นะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ปะทะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมเริ่มครับ แมนยูไฟเคลียร์บอล โอ้โหแทงมาลูกนี้ฮาแลนด์ยังไง ยกมาจังหวะนี้ดาโลมงเคียวมาครับ ยังได้อยู่ไหม ลูกชอหวดทิ้งมาครับ อือหือไม่ได้นะครับ เดอะบอยแทงมาช่องนี้โอนาน่ายังออกมาปิดไม่ได้นะครับ โฟเดนที เข้ากลางมาเควินเดอะบรอยแทงมาโฟเดน ยกมาลูกมง ยังได้นะครับ โรดี้ซัดเข้าไปโอ้โหโอนาน่ายังปัดไปได้นะครับ บอลอยู่ที่ลูกชอแทงมาลูกนี้ มาตินเบิร์นเร็วมาที่บูโน่ครับ ยกมาลูกนี้ซานโช ซานโชไปเอง ซานโช ยังไง คืนมาที่ลูกชอต่อมาที่โรมาติน เข้ากลางมายิงลูกนี้ เดอร์สันปัดได้ครับ ยังได้อยู่นะครับแมนยูบูโน่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงจูนก่อน ดึงลูกนี้แทงต่อมาที่ซานโชยิงนิ่มๆโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากเจสันซานโชครับ แอสซิสต์โดย Leo Martin เหมือนเดิมนะครับ มา นี่ฮะ Leo Martin ดึงนิดนึงแล้วแทงมาซานโชหลุดเลยนะครับลูกนี้แล้วก็ซัดไปเน่งๆครับ สวยงามมากนะครับเกมนี้ เดอะบอยให้มาที่ฮาลัน โฟเดน เข้ากลางมาฮาแลนยิงติดบล็อกนะครับยังเก็บได้โฟเดนมาที่เดอะบอยยิงจากโอนาน่าปัดโอ้โหแล้วซ้ำเข้าไป โอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ จากเออร์ลินฮาแลนด์นะครับ โอ้สุดจริงว่ะลูกนี้ ดูครับ เดอะบอยยิงครับโอนาน่าปัดออกไปแล้วครับแต่ว่ามัน ตามมาซ้ำเข้าไปได้จนได้นะครับ โอ้โห เอาละครับ เกมกลับมาเสมอกันอีกครั้งนะครับ ซาน กานาโช ให้มาเร็วคืนมาคาเซมิโร่ ดาโล บูโน่ เลโอแทงมาช่องนี้สวยงามครับกานาโช กานาโชยังไง เข้าในมาเลโอดึงแล้วดีดไป ติดเซฟอยู่นะ ยังไม่ได้ครับประตูแรกของ Leo Martin นะครับ สวย ถึงก่อน แป๊บหนึ่งบูโน่ แทงช่วงนี้กันโชเอ้ยซานโชยิงติดเซฟอีก โอ้โห บูโน่ โอ้เกือบยังได้อยู่อาเซมิโล ซานโชให้มาเลโอ ลูกชอคืนมาที่เลโอ สวยครับเลโอไปเองครับ เลโอลูกนี้ ดึงนิดนึง เข้ากลางมาให้มาที่ซานโช ซานโช ขึ้นมาโอ้โห นิดเดียวเอง สวยครับลูกชอ สวยลูกนี้ ยิงโอ้โหติดเซฟอีก โอ้ ฮาแลนด์ออกขวามาโฟเดน แทงมาลูกนี้ฮาแลนด์หลุดแล้วโอนาปิดสวยครับยังปัดไม่ได้ครับโอนาน่า ซานโช คืนมาที่ซานโชอีกครับ สวยครับเมสันเมาส์ลูกนี้มาอีกครั้งครับ Leo Martin ไม่ได้ครับให้มาที่ซานโชซานโชยังไง คืนมาที่มาตินลูกนี้ต้องเข้าโอ้โหต้องไม่เข้าอีก อะไรครับเนี่ย โอโน่ช่องนี้มาติน กูเน้นขนาดนี้มันเข้าแล้วไอ้ โอ้โห เอาจนได้ครับ ประตูแรกนะครับของ Leo Martin ครับมานะครับ โอ้โห เพื่อนๆดีใจเลยนะครับลั่นสนามมาบอกเลย ดูครับการแทงของบูโน่นะครับตัดมาแล้วก็ ดีดเน้นๆสักทีนะครับ หลายทีแล้วมึงอะ เอเดอร์สัน สวยงามครับลูกนี้ จานโอเค ทำประตูชัยไปได้นะครับเกมนี้ หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับสำหรับ Leo Martin กับศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ครั้งแรกนะครับ สวยงามครับถือว่าเปิดตัวได้ดีอยู่นะครับสำหรับเกมแรก อย่างเป็นทางการนะครับ จบไปนะครับสำหรับ part แรกนะครับ กับ หนึ่งถ้วย Community Shield พร้อมกับ Player of the Match นะครับเกมแรกนะครับ ในการลงสนามเป็นตัวจริงให้กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับกับซีรีส์ใหม่ซีรีส์นี้นะครับอาจจะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน เราก็จะเติบโตไปด้วยกันนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ